เนื้อขาปิโตครับปีเนียมแท้
อ่าขาปินโตก็คือปีเนียม
ขอราคาด้วย
เดี๋ยวนี่นี่นี่ถ้านี่นี่นี่ถ้า ไม่เอามาส่องหน้าว่าเป็นรุ่นสองนี่ผมไม่รู้นะนี่บล็อกไม้อะไร
รักเก่ามากปิดตะกรุดสองหมื่นห้าพิพัฒน์มงคล
พี่เชื่อไหมว่าดอกเนี้ยนะ แสนนึงยังถูกไปเลย กล่องนี้หกหมื่นสอง
กล่องใหญ่เอาหกหมื่นสองพันบาทครับ ในกล่องต้องมีปู่บุญแน่เลยครับ คิดถึงพี่ทวีจังเลยครับ ตั้งแต่เจอเหมามาเห็นเกินคุ้มตลอด
ก็ทำไมรายการผมจึงมีคนปิดพระแม้ไม่เห็นพระ
บ้านเฮียแน่ๆพี่สลาบอก
ก็มีทั้งแหวนมีทั้งต่างหูอ่ะ
ใช่
คุณดูแหวนนี่ แล้วแหวนลายแบบนี้นี่แหวนโบราณนะ ดูทองโบราณดิ สุกไหม ทอง เก้าสิบหกจุดห้า แหวนแบบนี้เอามือมี่ได้เลยบุบไปบุบมาเพราะทองมันเซ็นดีนิ่ม
อาจารย์สร้างความมั่นใจให้แฟนเพจสุดๆครับ
ต่างหู อันนี้เป็นพลอยด้วยนะ
ไฟไฟ
พลอยแท้ด้วยเนี่ย
แพ้ สู้ไฟ
นี่พลอยแท้ด้วย
อืม เข้าใจง่าย
นี่ต่างหูครบข้างไหมครบข้าง
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ไพลินนะหรือว่า
นี่
พลอยไพลิน
นี่ครับ
แหวนเท่าไหร่ครับพี่อำพล
นี่อันนี้เป็นเนี่ยใช่อันนี้เป็นไพลิน
โอ้คลาสสิก
แล้วดูดิว่า แหม่ทองแท้ด้วยนะ อ้าวโหนี้ต้องบอกนะว่า งานแบบนี้นะ ให้ ให้ต่างหูแบบนี้ให้ วัยรุ่นยุคนี้หรือยุคเก่าก็ใส่สวย เพราะงานแบบนี้สมัยนี้ไม่ทำกันแล้วนะ นี่ต่างหูสวยไหมสวย ทองคำแท้ทั้งหมดด้วย แล้วใหญ่ด้วย นี่ครบทั้งตุ้มทั้งตุ๊กติ้งเอาใครอยากได้ต่างหู
สวยมากๆครับพี่งานแบบนี้เกินยี่สิบปีครับซื้อไปฝากเมียปีใหม่ ต่างหูสวยดีจัง
ผมต้องบอกว่าถ้าใครซื้อไปฝากสีภรรยานี่สีภรรยากรี๊ดนะ เพราะว่างานแบบนี้สมัยนี้ไม่มีขายแล้วนะ
งานเก่าเลย
เพราะอย่างเงี้ยใส่กับชุดอะไรก็สวย
อืม
ต่างหูคู่นี้ นี่ เอา ต้องยังไงเขาถึงจะรักเราแบงค์นะ ถ้าเอาข้างละสองพันห้าเขาด่าเราแน่ เอาเอาคู่นี่ห้าพันเอา
คู่นี้ห้าพัน ใครรับพิมพ์ปิดห้าพันมาครับนี่ซื้อให้เมีย
ซื้อให้ซื้อให้แฟนได้เลยนี่
อ๋อแฟนแฟน
ข้างละสองพันห้า
อ่า เอาห้าพันครับคู่นี้ พี่พี่ท่านใดรับปิดห้าพันพี่จุลาธรรมปิดห้าพันครับนี่ครับ
ไม่ได้ชงได้ช่างด้วยเพราะอะไรเพราะว่าเหมามา
โอ้ทองตอนนี้สามหมื่นห้าแล้วครับพี่พี่ก่อนไม่ทันนะจ๊ะแหวนเท่าไร
โอ้นี่แล้วแล้วแบบนี้ใส่กับอะไรก็สบายแหวนราคาน่าน่าจะประมาณหนักมาสลึงนึง ถ้าวงประมาณนี้น่าจะหนักประมาณสลึงหนึ่ง โอ้นี่ฮะผมอยากจะรีวิวแล้วสวยจัด เนี่ยใส่เข้ากับทุกชุดบอกเลยนี่ แหวนทองเปอร์เซ็นต์ดีจะบุบใบบุบมา แหวนน่ะเหรอ
สลึงละหมื่นกว่าบาทครับตอนนี้ตอนนี้ทองสามห้าสามหมื่นห้า
บทองโบราณ แบบนี้เซียนพระชอบรู้ว่าทำไมชอบ
ชอบ ไปทำกรอบ
เอาไปหลอมทำกรอบทอง
ใช่
เปอร์เซ็นต์ดี นี่ วงเนี้ยเหรอ เอาแบบให้เขารักเราไหม
อืม
คือทองเนี่ยต้องบอกว่าเวลาเขาใช้เนี่ยอาจจะมีน้ำหนักหายไปบ้างนะเพราะใช้มานานเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
สลึงหนึ่งมันเท่าไหร่นะ สามจุดแปด
สามจุดแปด
เอาเอาเนี่ยสลึงแต่ถ้าเป็นห้าสิบตังค์ก็ยอมตก วัวตกควายไป นี่ เอา เอาแบบให้เขารักเราเลยนะ
เท่าไหร่ครับ
เจ็ดพันห้า
เอาเจ็ดพันห้าโอ้โห ไปจำนำกันได้อยู่วันนี้พี่
เอามาจำนำไปเยอะกว่านี้เอาเจ็ดพันห้าเอา
เอาเจ็ดพันห้าครับ
คนคนบ้าปะเนี่ยขายถูกกว่าราคานี่เดินไปร้านทองก็ได้แล้วเนี่ย
พิมพ์
ผมรักแฟนเพจสันขวานขนาดไหนอะ
ปิดเจ็ดพันห้าโอ้โห พี่จุราธรรม ต้องมีคำว่าปิดด้วยนะครับพี่ขอไปจริงๆนะครับ
อ่าต้องมีคำว่าปิด
ใช่เป็นกติกาครับ
อ่า โอ้ครับ อันนี้รับประกันไปทองแท้ให้ทุกกรณีครับ
ทองแท้พี่ทองแท้ครับพี่ไม่ใช่ทองปลอม ไหลคุณภาพครับมีครบพระแหวนตังหู ตะกรุดเท่าไรอะสักครู่นะครับพี่
นะอ่าเสียดายกันหมดแหละก็ผมเดินไปร้านทองก็ได้มากกว่านี้แล้วอะ จะบอกว่าผมไม่รักแฟนเพจได้ยังไง อ้าวนี่เนี่ย นี่ หลวงปู่ทวด นะ อันเนี้ยเป็นเนื้ออลูมิเนียม ซึ่งผมอยากจะบอกว่าหลวงปู่ทวดนะ เนื้ออลูมิเนียมเนี่ยเป็น เขาเรียกโลหะที่เขาใช้ทำวัตถุมงคลในช่วงปี สองพันห้าร้อย ถึงปี สองพันห้าร้อยศูนย์กว่า แล้วจะบอกให้ว่าอันเนี้ยนะแบงค์
ครับ โอ้นะมันรุ่นสอง
หน้ารุ่นสองด้วย
อืม ดูนึกหนูว่ารุ่นสองนะหน้ารุ่นสองเลยเนี่ย
แบงค์มึงหยุดก่อน
นะ ทำไมพี่
กูจะช็อก
จะ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร
อันนี้บล็อกไม้มาลัย
เอาแล้วเหลือจะเชื่อ ผมว่าแล้วนะรุ่นสอง เนื้อขาปิโตครับปีเนียมแท้
อ่าขาปินโตคือปีเนียม
ขอราคาด้วย
เดี๋ยวนี่นี่นี่ถ้านี่นี่นี่ถ้า ไม่เอามาส่องหน้าว่าเป็นรุ่นสองนี่ผมไม่รู้นะนี่บล็อกไม้มาลัย บล็อกไม้มาลัยเนื้อทองแดงแพงที่สุดในรุ่นสองคือสามแสน
หายากสุดครับบล็อกนี้ นิยมสุดโห จิตใจทำด้วยอะไรครับอาจารย์มีอีกไหมทองราคาแบบนี้นิยมสุดครับ
<laughs> นี่ครับ อันนี้คือบล็อกไม้มาลัย บล็อกที่แพงที่สุดรุ่นสอง นี่ถ้าเราไม่หยิบมาส่องเพราะว่าหน้าปู่ทวดรุ่นสองนะหน้าต่างจากรุ่นสี่ นะเนื้ออลูมิเนียมอลูมิเนียมเป็นโลหะที่ นะแข็ง แข็งนะ ปั๊มขึ้นรูปไม่ค่อยติด
ไม้มาลัยหายากสุดแพงสุด
อลูมิเนียมแข็ง ผมบอกเลยไม่ได้ไม่ได้นิ่มเหมือนทองแดง ไม่ได้นิ่มเหมือนทองคำ มีความทน แต่เขาลืมเรื่องอะไรไหมแบงค์ แข็งจริงทนจริงแต่ว่า เวลาผ่านไปนานๆเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเปราะเป็นขุย ก็เลยเกิดการเลิกใช้อลูมิเนียมอ้าว นะครับนี่ คราวนี้วิธีการดูแท้หรือเก๊ เราก็ไปเปรียบเทียบกับ วัดอื่นที่เป็นเนื้ออลูมิเนียมด้วยกัน เนี่ยที่เป็นเนื้ออลูมิเนียมด้วยกันปู่ทวดจริงๆแล้วเนื้ออลูมิเนียมอ่ะสำหรับทุกรุ่นนะทำน้อยกว่าทองแดง ทำน้อยกว่าอัปปาก้าเพราะเป็นโลหะที่แข็งขึ้นรูปยาก แล้วของที่เป็นอลูมิเนียมเห็นไหมล็อกเก็ตหลวงพ่อไร่ขิงล็อกเก็ตหลวงพ่อโสธรล็อกเก็ตสมัยก่อนที่เป็นอลูมิเนียม เป็นงานยุคปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบ แล้วที่น่าตกใจคือบล็อกนี้เป็นบล็อกไม้มาลัยด้วย ไม่ไม่ไม่ให้เขาอยู่ดูไปเขามีสิทธิ์ที่จะสงสัยว่าปั๊มเองหรือเปล่า เนี่ยเราก็บอกว่าเออถ้าผมมีเครื่องปั๊มหรือเปิดโรงงานปั๊มพระนะนะครับถ้าคุณเห็นคุณไปหาได้ว่าอันไหนเป็นผมทำเก๊หรือปั๊มเก๊เนี่ยผมให้องค์ละล้านอ่าคุณเอาสบายใจอ่ะถ้าคุณไปที่ไหนก็แล้วแต่นะถ้าคุณสงสัยว่าผมเนี่ยปั๊มพระเก๊นู่นนี่เก๊นะครับนะผมให้องค์ละล้านถ้าคุณหาเจอแต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าเซียนคนไหนสั่งปั๊มพระเก๊บ้างอ่ะ ถามผมได้นะ นะครับไอ้ผมอะปั๊มเองไหมก็ตอบไม่ได้ปั๊มแต่ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเซียนคนไหนอะนะสั่งปั๊มพระเก๊บ้าง อ่าหรือว่าเซียนคนไหนอะโดนพระเก๊บ้างเนี่ยคุณถามผมได้ อ่านั้นผมตอบให้ได้เพราะถามว่าผมปั๊มเองไหมผมก็ตอบแล้วผมไม่ได้ปั๊มเองเออนะครับ นี่ครับ นี่สวยๆไม่มีครับนะเพราะว่านะพระแท้ๆมักจะผ่านการเวลาอันยาวนาน พอผ่านเวลาการเวลายาวนานเนี่ยเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะไม่สวย นะก็เหมือนคนแก่ยังไงก็ต้องแก่จะมาสวยเหมือนคนสิบแปด สิบเก้าไม่ได้ นะถ้าพระสวยๆแล้วไม่เก่า ผมไม่แขวนผมไม่ซื้อ นะอ่านะสวยสวยมากเลยสวยละอ้างเก็บดีเงี้ยนะผมไม่ซื้อถ้าไม่เก่าอ่ะนะเพราะอันนั้นก็คือต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเก๊ นะฮะ ซึ่งผมเชื่อเถอะครับว่าแบบนี้เจอไม่ถึงสิบเหรียญในประเทศหรอก บล็อกนี้นะ โอ้สองนาทีครับกับเหรียญปู่ทวดบล็อกไม้มาลัย ขอเขียนราคาใส่มือได้ไหมแอดมินมีปากกาใกล้ๆนะให้พี่อันดิ พอมาส่องเป็นบล็อกไม้มาลัยนี่ทองแดงสามสี่แสนครับ
มาแล้วครับเปิดแรก ห้าพัน บาทเวลาเดินแล้ว
นี่ครับเพื่อนๆ เวลาเดินไปที่เรียบร้อย โหแล้วเป็นบล็อกไม้มาลัยด้วยบล็อกไม้มาลัยคือบล็อกที่แพงที่สุดของเหรียญรุ่นสองครับ
มาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับ
นี่นะครับไปดูกันนี่ โอ้ผมเขียนราคาใส่มือไว้แล้วก็ นำมาให้เพื่อนๆได้นะเห็น กันได้
มา หนึ่งหมื่นแปดพัน
โอ้
บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
อันนี้ดูง่ายจะเหมือนแล้วเหมือนกระป๋องนมสมัยเด็กๆกระป๋องนมตาหมีอะ
อืม
แล้วบล็อกไม้มาลัยด้วย
มา
ไม่ไม่มีเหตุผลที่จะเอาบล็อกไม้มาลัยมาทำเก๊ในเนื้ออลูมิเนียม ถ้าทำเก๊ก็ต้องทำเก๊ในเนื้อทองแดงไปเลยเพราะเนื้ออลูมิเนียมไม่ค่อยมีใครเคยเห็นกันเลย โหแล้วตรงบล็อกแพงนะเพื่อนๆสร้างน้อยเนี่ยแล้วแต่เป็นบล็อกนิยมด้วยบล็อกแพงสุดด้วย
มาที่ สองหมื่นสองพัน บาทครับราคาสุดท้ายมา สองหมื่นสามพัน บาทแล้ว
นะฮะนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทครับราคาสุดท้าย
นี่เหรียญแรกในชีวิตนะครับที่เจอบล็อกไม้มาลัยเป็นเนื้ออลูมิเนียม
เนื้อนี้มีน้อยกว่าทองแดงเยอะครับ
น้อยกว่าน้อยกว่าทุกเนื้อครับ
อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ราคาสุดท้าย
โอ้แล้วเป็นบล็อกไม้มาลัยที่ที่เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่รู้ด้วยนะว่าเป็นบล็อกไม้มาลัยตอนซื้อมา
ได้เฉพาะคนพิเศษ
เนี่ยฮะเอา
อยู่ที่สองหมื่นสามพัน นะครับ ราคาสุดท้าย เป็นพระที่นิยมเป็นคนรู้จักพุทธคุณมีให้เห็นตลอด
แบบเนี้ยคือให้ซื้อบล็อกอื่นเนื้ออื่นนะ กับซื้อเหรียญเนี้ยเขาเรียกว่าเก็บแล้วจบอะไรที่เป็นของพิเศษอะนะคือมีเงินเหมือนกันมีตังค์เหมือนกันแต่หาของแบบเดียวกันไม่ได้
มา สองหมื่นสี่พัน บาทครับ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ราคาสุดท้าย
โอ้พี่มีนไงต้องมา
โอ้ มา สองหมื่นสี่พันสองร้อย ปิดแล้วนะครับ โอ้โห
ขออะไรอย่างได้ไหม
ครับ
ผมขอเก็บไว้เองนะ เหรียญนี้ห่วงเป็นพิเศษคือจะเอาเยอะก็ไม่ได้เพราะเขาเหมามาให้ อ่าจะไม่แบ่งปันก็ไม่ได้ แต่เขียนราคาใส่มือเนี่ยเอาไว้ได้ ต้องบอกแบบนี้ก่อน นะครับเห็นไหมครับว่าอย่างเงี้ยผมยังไม่อยากขายเลยผมยังเก็บไว้เลย เนี่ย นะเดี๋ยวเลี่ยมทองแล้วก็มาเก็บไว้ นะครับนี่ โอเคไหม อ่ะ ในกล่องนี้ โอ้โห เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสีสันนะขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรายการและสร้างสีสัน คือตะกรุดพวงเนี้ย เอาว่าพวงนี้ก่อนเลยนะ คือมาพูดถึงนะครับ ตะกรุดชุดนี้ ตะกรุดชุดนี้ผมถือว่าเป็นตะกรุดที่เขาเก็บใช้ได้ครบรถจริงๆ นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ในถ้าใครอ่ะไปหาได้พบเจอหรือพูดคุยกับพระมหาสุวัตวัดมะกรูด ซึ่งพูดถึงว่าพระเกจิจังหวัดราชบุรีตอนนี้หนึ่งในสิบต้องมีพระมหาสุวัตวัดบ่อมะกรูดนะ ท่านเสกเหรียญยันสามดวงพุทธาลัยด้วยนะที่เราใช้กันทุกวันนี้ พระมหาสุวัตบอกว่า ตะกรุดทองคำใช้ได้ด้านเมตตามหานิยม อ่าแล้วก็ยศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงส่งตะกรุดเงินใช้ในด้านเงินทอง ตะกรุดดีบุกหรือตะกั่วเนี่ยใช้ในด้านลุยหรือด้านมหาอุด ตะกรุดทองแดงใช้ในด้านแคล้วคลาด นะครับ นี่แหละครับ ดังนั้นน่ะ ตะกรุดสมัยโบราณเนี่ย เนี่ยฮะ เขามีความหมาย ในชุดนี้ที่ได้มานะ ตะกรุดตะกั่ว โอ้โห โหเก่าชิ้นที่เรียกว่า ตะกรุดเงิน ก็เก่า
เก่าสุดๆครับชุดนี้
อ่าตะกรุดเงินเนี่ยถ้าเป็นปู่สุขถ้าเป็นหลวงพ่อดังๆ โห ราคานี่นะคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่เซียนพระเนี่ยมักจะพูดประโยคนึงว่าตะกรุดไม่มีรักไม่มีเชือกดูเก่าไม่ได้ไม่จริง เหรียญเนี่ย ไม่มีรักไม่มีเชือกทำไมดูเก่าได้ล่ะ พระหลวงปู่สุขพระหลวงพ่อเนียมอ่ะ ไม่มีรักไม่มีเชือกทำไมดูเก่าได้ อ่ะไม่เป็นไรอันนี้ก็คือเรื่องที่เราพูดให้ฟัง แต่ถ้าเครื่องรางอะไรที่มีรักมีเชือกก็จะแพง
เก่าเก่าเก่าจริง
นี่ก็จะแพง นะผมก็เลย นะในในชุดเนี้ย ต้องบอกว่าผมอะให้คุณค่า ทุกดอกแหละ แต่ที่ผมให้คุณค่ามากที่สุดคือดอกนี้ ขออนุญาต ดึงออกนะครับ นี่ขออนุญาตดึงออก
ตะเคขบฟัน
ใครเห็นลายตะเข้โคฟันโอ้สุดยอดจริง
อิวิยะโอ้โห สวยจัดดอกนี้
นี่ ตะเข้โคฟันดอกนี้มันสถานไปในหัวจิตสถิตไปในโสตประสาทของคนชอบเครื่องราง นี่ครับ
ดอกนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์
พอเป็นและตะกรุดอะลงรักถักเชือกลายที่แพงคือลายตะเข้ขบฟัน
ปูสุกไหมครับดอกนี้
แจ่มแจ้งแดงแจ๋แจ๋วแหวว นี่ นะตะกรุดลงรักถักเชือก ใช้ สิบ เอ็กซ์ ซูมให้ดูเห็น รักเห็นเชือกมันๆ
ปูสุกวัดปากคลองมะขามเท่ารักเก่ามากปิดตะกรุดสองหมื่นห้าพิพัฒน์มงคล
พี่เชื่อไหมว่าดอกเนี้ยนะ แสนนึงยังถูกไปเลย
จริง โอ้โหดูโคตรง่ายเลย พระแท้ดูง่ายสบายตาจันเพ็ญหลวงปู่สุขอ่า
นี่ครับแล้วลายตะเข้ขบฟันลายลายที่แพงที่สุดของเครื่องราง รักแบบนี้เข้าใจง่าย
รักแห้งแดงแจ๋ ขอราคาตะกรุดครับ
โอ้พี่ลีว่างนี่รู้ข้อมูลเลยว่าตะกรุดจันเป็นหลวงปู่ศุข
ปิดตะกรุดสองหมื่นห้าพิพัฒน์มงคล
พี่พี่จ๋าตะกรุดลายตะเข้ขบฟันเนี่ย ถ้าจะมาคุยกันราคาไอ้สองหมื่นสามหมื่นเนี่ย ตะกรุดพระเต๋ยังแพงกว่านี้เลย
สามหมื่นห้าผมรับให้ตลอดครับสภาพนี้
รับไม่ได้เพราะไม่มีใครทำหล่น ผมเองก็ทำหล่นราคาไม่ได้เหมือนกัน
สามหมื่นห้าปิดครับผมมียุ
โอ้นี้
ดอกครับ
แย่งกันด้วยแย่งยังไงอะ
สวยจริงพี่อันนี้
นี่ตะกรุดจันเพญหลวงปู่ศุขวัดปากของมะขามเท่าเราจะแค่วันและเนี่ยตะกั่วสองดอกเนี้ยก็ต้องปู่ศุข
ยิ่งมองยิ่งหลง
นี่
สี่หมื่นเก็บเลยครับ ลายตะเข้ครบไหมคะใช่ครับพี่นิตยา
ใช่ และตะกั่วนี่ก็ตะกั่วปู่ศุขคุณดูตะกั่วนะ เป็นร้อยปีกลืนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ถ้าแบบนี้คุณไปส่องด้านข้างนะคุณจะไม่เห็นรอยม้วนละ เพราะก็กลืนเป็นเนื้อเดียว แต่ถ้าเกิดคุณคลี่ออกมาดูเนี่ยก็จะคลี่มาดูรอยยันได้ ปู่ศุขทั้งชุด
ใส่ชุดนี้เดินในสงครามได้เลย
แล้วดูดิซื้อประภามณฑลปู่ศุขซื้อตะกั่วนี้ไหมล่ะ
ตะโกนนี้พี่
โอ้เนี่ยครบชุดครับ แล้วถือว่าเป็นตะกรุดจันเพญหลวงปู่ศุขที่สมบูรณ์มากๆเราจะแค่กบฟันครับลายที่แพงที่สุดของปู่ศุขนะ และตะกรุดแบบนี้สมบูรณ์คือหัวท้ายไม่หัก ถ้าหักเนี่ยมันจะมีรอยไม่ไม่มีรอยจบของเชือก
ชัดเจนสุดๆครับเส้นนี้
แก้ตัวไม่ได้ดอกนี้ถ้าเก๋คืนเพิ่มให้ห้าหมื่น สองนาที
สองนาทีจ้าเปิดแรกมาเวลาเดิน
แล้วนี่ฮะ โอ้ดอกนี้ตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเท่า นี่ตะกรุดจันเพญลายตะเข้ขบฟันที่น่าจะไม่เห็นกันในประเทศไทยตอนนี้แล้วครับ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้วสองนาที
สองนาทีครับ อืม ชัดเจนสุดๆนี่ฮะดูง่ายสุดๆครับ
มาแล้วครับเปิดแรกสามหมื่นบาท มาที่สี่หมื่นบาทครับ มาที่สี่หมื่นสองพันบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
ราคาฉุดไม่อยู่กันแล้วไปเร็วมากครับ
มาสี่หมื่นห้าพันบาทครับ แอมสวยจับใจจริงๆดอกนี้แสนหนึ่งยังถูกเลยครับอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายมาสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยมาสี่หมื่นหกพันบาทแล้วมาที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
เดี๋ยวขอปากกาเขียนทันไหมเนี่ย
มาที่สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยมาที่สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
ไม่มีโอกาสได้เห็นดอกที่สอง ไม่มีแล้ว เนี่ยต้องแบบว่าบุญภาวาสนาส่งจริงๆบุญสัมพันธ์จริงๆจึงมาเจอตะกรุดหลวงปู่ศุขแท้ๆแบบนี้ครับนี่ตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าดอกนี้ฮะ คนที่มีตะกรุดปู่ศุขอ่ะ คู่กับผมนะพี่ธนาชิต พี่เน็ต เอ็น เค พี่วันลบ
มาที่ห้าหมื่นหนึ่งร้อยบาทครับที่วิพัฒน์มาห้าหมื่นห้าร้อย
สิบห้าวิสุดท้ายคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับ นี่ตะกรุดปู่ศุขดอกนี้ เฮ้ย
อยู่ที่ห้าหมื่นห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายตัดแบ่งครึ่งดอกครับราคานี้
โหถ้าปู่ศุขดอกนี้แล้วสมบูรณ์ขนาดนี้ไม่เจอในประเทศไทยแล้วครับ ต้องบอกว่าดอกนี้ที่จะใครได้ไป ถ่ายรูปเดี๋ยวผมต้องคิดลงสตอรี่แล้วคิดถึงตลอดกับคนที่เป็นเจ้าของแน่ๆเฮ้ย
อยู่ที่ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
โหตะกรุดปู่ศุขดอกนี้ให้นับอีกสิบปีก็ไม่น่าจะเจอตะกรุดจันเพนปู่ศุขสภาพนี้แล้วก็สมบูรณ์แบบนี้ครับ
มาห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
คุยไม่รู้เรื่องแล้วครับตะกรุดดอกนี้เพื่อนๆถ้าราคานี้ โอ้ยปวดหัวแล้วเนี่ย ปวดหัวจริงปวดหัวที่ไม่ได้เขียนราคาใส่มือไว้ที่ปวดหัวมากๆด้วย
รัวเลยสักครู่นะพี่นะ
ตะกรุดจันเพนหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าห้าหมื่นกว่าบาท
ปิดสิพี่ มานะนะครับห้าหมื่นสองพันบาท
โอ้พี่มานะ นอกจากเก็บสมเด็จแล้วเอาตะกรุดผมไปด้วย โอ้โหนี่ ถ่ายรูปชัดๆให้ผมเลย
โอ้พี่พัฒน์มงคลมาไม่ทันพี่บุญยฤทธิ์มาไม่ทันครับ ดอกตะกั่วหลวงปู่สุขพี่แบ่งเท่าไรครับสักครู่นะพี่ผมเห็นเขาขายกันเป็นแสนเลยครับแบบนี้พี่อัตพ้ล
โอ ตะกั่วเอาไปคู่
อ่า
อันนี้ปูสุกแน่ๆนี่ปูสุกแน่ๆเอาไปคู่กัน
ประมูลแล้วครับพี่
นาทีเดียวด้วย
นาทีเดียวเปิดแรกมาเวลาเดินจ้าเปิดแรกมาที่ห้าพันบาทครับ
อันนี้เป็นปูสุกแบบคุณไม่ต้องสงสัยเพราะมาด้วยกันเก่าเข้าใจง่าย
หกพันบาทแล้วนะครับ
โอ้เพื่อนๆเอาแล้วครับ
มาเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับตะกั่วปูสุกเห็นในเพจขายกันหลายหมื่น
เอาแค่ว่าตะกรุดปูสุกเนี่ยคุณได้ใช้แท้ๆเนี่ยแบบเนี้ยแล้วที่มาชัดเจนแบบเนี้ยสบายใจ
อยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับเนื้อเดียวกับปลาปลาบนทนเนื้อตะกั่วเลย
ชัดเจนเข้าใจง่ายและถูกต้องครับ
มา เก้าพัน บาทแล้ว
โอ้ถ้าคืออะไรที่ที่มาชัดเจนแบบเนี้ย นะคุณแขวนไม่เถอะ
ได้สองดอกนะครับพี่มา เก้าพันสองร้อย บาทมา เก้าพันห้าร้อย บาทที่พี่เจสันครับ
โอ้โห
มา หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย ได้สองดอกนะพี่นะ มาหนึ่งหมื่นสองร้อยที่พี่เก่งสิทธิ์ผู้กวนครับสวัสดีพี่เก่งด้วย
ตะกรุดปู่สุขคู่นี้จะเป็นของใคร
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่เก่งสิทธิ์ผู้กวนนะครับ
พี่เก่งมาด้วย
หนึ่งหมื่นสองร้อยบาทโอ้พี่เจสันมาไม่ทันพี่เปรมนัสมาไม่ทันนะครับเนื้อประภามณฑลชัดชาร์ดูเดือด
คู่เนี้ยก็ต้องปู่สุข ผมบอกเลยและเป็นตะกรุดเงินด้วย คู่นี้ก็ต้องปู่สุข เงินแบบนี้นี่เก่าอย่างกระเหรียญหลวงพ่อโสธรเนี่ย นี่ ตะกรุดเงินคู่นี้ ต้องบอกว่านี่คือ นี่คือตะกรุดเงินเก่าแบบเข้าใจง่ายนะเงินสมัยใหม่ไม่เก่าแบบนี้นะ ปู่สุขทั้งหมดนะชุดนี้
โอ้ มีเงินด้วย
อันนี้เป็นเงินทุบนะไม่ได้รีดนะ
สุดเปรี้ยนี่คลาสสิกมาก
อ่าผมให้พี่ดูก่อน ถามว่า เงินสมัยโบราณในการทำตะกรุดอ่ะเขาไม่มีเครื่องรีด เขาจะทำการโดยนะฮะหลอมเงินน่ะมาเป็นแผ่นเป็นแท่งๆแล้วเขาก็เอาทั่งอ่ะตีล่างบนอ่ะให้หน้าเรียบเนี่ย เห็นไหมถ้าคุณเห็นผิวตะกรุดเป็นงานตีแบบนี้คือตะกรุดโบราณเป็นร้อยปีอ่ะ
พี่เก่งบอกว่าปิดราคาเดียวกันเลยครับ
ผมพี่เก่ง พี่เก่งเอางี้ได้ไหม คู่เนี้ยผมขอหมื่นสองแล้วกัน
ขอหมื่นสองครับพี่เก่งครับเป็นเงิน
ตะกรุดปู่สุขเงินดอกเดียวเนี่ยพี่เน็ต เอ็น เค ปิดผมไปแสนห้านะชุดนั้นน่ะมาพร้อมกับตะกรุดที่เป็นดราม่าตอนที่มีการท้ากันผ่า
อืม อืม
แล้วตะกรุดเงินเนี่ยคือตะกรุดที่นำทรัพย์สมบัติมาให้
ปิดหนึ่งหมื่นสองพันบาทที่พี่เก่งสิทธิ์ผู้กวนครับ พี่เก่งไม่รับผมขอรับแทนนะครับ
นี่พี่เกมแล้วก็รับแทน เนี่ยเอาไปใส่ปลอกแล้วก็ใช้ได้เลยพี่ เนี่ยพอมาส่องแล้ว ต้องบอกกันว่าเข้าใจง่ายเลยเพราะ เงินเป็นเงินตีเป็นเงินทุบ เพราะสมัยก่อนร้อยกว่าปีที่แล้วไม่มีเครื่องรีด ทริคนี้นำมาใช้ได้ฮะ
สี่ดอกรวม